นนกุลลั่นไม่เกินสามปีแต่งแอฟ อนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่มั่นใจคนนี้ใช่เลย ความสัมพันธ์ค่อยๆชัดเจนมากขึ้นสำหรับคู่พระนางต่างวัย อย่างแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ โดยพักหลังก็ยิ่งตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น และล่าสุดหนุ่มนนกุลชานนท์ก็ได้ออกอีเวนต์พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงสาวรุ่นพี่คนสนิทว่า ตอนนี้ชอบมาก ทั้งซีรีส์หารักด้วยใจเธอและแอฟทักษอร